กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป สวัสดีค่ะ กรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกๆคน พวกดิฉันชาวคณะการเวกเสียงทอง บ้านหนองสะไน มื้อนี้มาสวดสรภัญญะ มื้อนี้มานำกันหาคน คนที่หนึ่งแม่สายุทธ คนที่สองแม่บรรเลิง คนที่สามแม่อุทัย คนที่สี่แม่ไข่จัน คนที่ห้าแม่สั้น มาร้องสรพันธ์มื้อนี้มีสี่กลอน กลอนที่หนึ่งบูชาพระรัตนตรัย กลอนที่สองเทิดไทยในหลวงรัชกาลที่สิบ กลอนที่สามเชิญชวนมาทำบุญ กลอนที่สี่ก่อนลา เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
มาลาดวงดอกไม้
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา บูชาคุณธรรมา บูชา คุณธรรมา ศาสนา ที่สูงส่ง บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย พระคุณอันยิ่งใหญ่ พระคุณอันยิ่งใหญ่ เลิศวิไล พันลานา พระคุณสาวกา พระคุณสาวกา ศาสดา แห่งโคดม ศีลธรรมและ คำสอน ศีลธรรมและคำสอน ประทานพรให้สุขี ทำดีย่อมได้ดี ทำดี ย่อมได้ดี เป็นสักขี มิ่งมงคล ด้วยใจ อันกุศล ด้วยใจ อันกุศล บันดลให้ทุกท่านเถิด พวกเราเหล่าพระสงฆ์นิกร ถวายพระพรในหลวงของไทย พระเจ้าอยู่หัวรอสิบองค์ใหม่ พี่น้องทั่วไทยดีใจได้ชื่นชม วันที่สามสิบเดือนก็ลา
กดา พวกเรามาน้อมถวายกราบก้ม เป็นมิ่งขวัญชาวไทยพระบรม เสวยสุขสมขึ้นแทนพระบิดา ชาวไทยชื่นชมยินดี เป็นมิ่งศรีคลายความเดือดร้อน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขราษฎร น้ำท่วมอาทรท่านก็ทรงดูแล พระองค์เสด็จมาเหนือใต้อีสาน ถิ่นกันดารท่านได้ทรงเผื่อแผ่ ตะวันตกออกกลางที่ย่ำแย่ ให้องคมนตรีช่วยแก้กำลังใจ พระองค์เห็นความเดือดร้อน อนาทรและทรงห่วงใย ประชาชนพี่น้องชาวไทย เจ็ดสิบกว่าล้านสนใจ ให้ความเมตตา ท่านทรงตั้งปณิธาน จะสืบสานเดินตามรอยพ่อทำมา ผลิตผลนั่นคือข้าวกล้า เปรียบเสมือนพฤกษาหล่นมาไม่ห่างไกล ประเทศไทยจะไม่สิ้นคนดี มาคราวนี้ยิ่งทวีความสดใส มีในหลวงของเราพระองค์ใหม่ ยิ่งรัฐบาลไทยจะช่วยให้เราหายจน จงหมั่นทำความดีเอาไว้ ทำความดีด้วยใจจิตอาสาทุกคน สิ่งต่ จะพาใจให้สุขล้น ส่งผลความดีแล้วสุขีทั่วกัน โครงการท่านมีมากหลาย สุดจะบรรยายอยู่ทุกที่ถิ่นสถาน พี่น้องไทยขอเทิดไทยพระผู้บาน ทรงสุขเกษมสำราญชั่วกาลนิรันดร พี่น้องไทยรวมใจกันทำทาน ขอ อภิวาทน้อมถวายพระพร พระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ ทรงคลายร้อนร่มเย็นเป็นร่มโพธิ์ชื่นบาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทีฆายุเกินพระชนยิ่งยืนนาน เฉลิมฉลองพระเกียรติก้องตะการ พระเกษมสำราญ ชั่วกาลนานด้วยเถิด มาเด้อท่านทั้งหลายมาคลี่คลายความกังวล คนจนหรือคนรวยจงไหลย้วยเข้ามาเด้อ คนเราอย่าได้เพ้ออย่าเพ้อเลอรีบเข้ามา มาสร้างเรือนาวา อันจะพา พวกเราไป บันได ขั้นที่หนึ่งเป็นหลักพึ่งคือตัวศีล ได้ยินหรือไม่นอพวกคุณพ่อและคุณตา ได้ยิน แล้วอย่าช้ารีบเข้ามา ท่านทุกคน มาเด มาสร้างตนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ มาเด้อมาทำบุญเพื่อค้ำจุนตัวท่านเอง อย่าได้มัวลงเลงมาทำเองนั่นแหละดี จะได้เป็นสุขีเมื่อมีอันเป็นไป ความดีเฮาสร้างไว้จะไปไหนไม่เสื่อมสูญ จะพา ญาติ
เป็นนวา
สำเภาทอง จะพา ญาติพี่น้องไปถึงห้องพระนิพพาน หมดเขตแสนกันดารถึงนิพพานอันสูงยิ่ง โปรดเถิดอย่าประวิงความจริงแท้มีแน่นอน คำสอนพุทธองค์ดำรงไว้ในศาสนา เชิญเถิดท่านเจ้าข้า มาทำบุญทุกท่านเถิด
ก่อนจากกันในวันนี้พวกดิฉันขอกราบลา
เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมผู้สูงสุดยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้ วันทาขอลา ก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอนปราชญ์นุ่มกรสวัสดี ขอลาทีกรรมการมาร่วมงานในวันนี้ ก บทางท่านเมธีผู้อารีและเมตตา โอกาสนี้ขออำลาโอกาสหน้าคอยพบกัน พร้อมแขกทุกทุกท่านผู้นักการสรพัน บันดาลการกุศลส่งผลให้ไปนิพพาน ขอให้สุขสำราญตลอดกาลทุกท่านเถิด
พี่น้องเอ๋ย อดสะเลี้ยงช้างเฒ่าขายนาได้กินคา เลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยคาบ่มี อดสะเลี้ยงควายโซไว้ถ้าหา บัดหาหาบ่พอยังสิได้ดอกแก่ไทย อดสะเยือนนอนเฮือนฟาดไม้ไผ่ บัดโศกใหญ่มาฮอดแล้ว จังนอนแป้นแกนขะยุง ขอขอบคุณเด้อท่านหลวงปู่ขาวผู้เสริมสงฆ์ ท่านมหาจักรพงษ์เพิ่นสิไว้ไปหน้ายาสู สรพันเฮานี่มีมาตั้งแต่เก่า หวังให้ลูกและเต้าหลานหลอนสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้บัดที่เด็ดมันแม่นที่เด็ดตอนท้ายเนาะพ่อเนาะแม่